เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม ผมจะสอนตีคอร์ดตามเพลง 2 รอบนะครับผม โดยที่ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่ 2 นะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ สำหรับคอร์ดที่ใช้ในเพลงขอลาก็แสนจะง่ายนะครับผมเป็นคีย์ C นะครับคอร์ดแรกครับ C ครับตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ G ครับตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ A minor ครับตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ F major 7 ครับตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ D minor ครับตุงตุงตุง แล้วคอร์ดสุดท้ายครับ E minor ครับตุงตุง ส่วนที่การเล่นที่มือขวาก็แสนจะง่ายนะครับผมทั้งเพลงเลยนะครับทั้งเพลงเลยใน1คอร์ดจะเล่นลงลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผมทั้งเพลงเลยนะครับทั้งเพลงเลยใน1คอร์ดจะเล่นลงลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับสำหรับเพื่อนที่พอจะเล่นได้นะครับก็ไปเล่นตามผมเป็นรอบที่1นะครับส่วนเพื่อนที่กำลังเล่นนะครับก็ไปดูรอบที่2นะครับผมจะบอกจังหวะการดีดแบบละเอียดนะครับสำหรับเพื่อนใหม่ก็อย่าท้อนะครับค่อยๆฝึกอย่างมีความสุขเดี๋ยวก็จะได้นะครับผมและจอห์นเชียงใหม่ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมสู้ๆกับเจไปเล่นกันเลยไปปึ๊บ One, two, three, four.
ยามค่ำนี้มีใครกอดไว้ แสงไฟเริ่มดับลง ทุกที ท้องฟ้าเริ่มก่อตัว ร้องไห้ให้ฉัน พร้อมเพรียงกัน ทิ้งเอาไว้เหลือแค่ฉันคนเดียว ไม่มีผู้ใด เลี้ยวมองกัน มีใคร ลบความรัก ให้ไหม ในคืนนี้มันช่างแสนทรมาน ไม่อยากเป็นแบบนี้ไม่ อยากร้องไห้อีกฉันว่าฉันควรจะจบชีวิตลงสักทีมีใครอยากรับรู้มีใคร จะสนใจ งั้นฉันคงต้องขอลา และตอนนี้ดูสิเขา เดินจากไปดูสิเขา เดินไปไกลแสนไกลไม่พูดไม่จาไม่เอ่ยคำลา ถ้าจะขอ ให้เขากลับมามันคงเป็นไปไม่ได้เลยเพียงแค่คำขอวอนยกเว้นแต่ฉันจะตามเธอไป จากนี้ไป ฉันต้องฝืนอีกสักแค่ไหนกับความจริงที่ทรมาน จากเธอไม่เอาอีกแล้ว และตอนนี้ดูสิเขา เดินจากไปดูสิเขา เดินไปไกลแสนไกลไม่พูดไม่จาไม่เอ่ยคำลา ถ้าจะขอ ให้เขากลับมามันคงเป็น ไปไม่ได้เลยเพียงแค่คำขอวอนยกเว้นแต่ฉันจะตามเธอไป Sorry, Mom and Dad, but I don't want to wait anymore. Thank you, Mom and Dad. Thank you for all this time. I gotta go. I gotta go. I gotta go now.
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานนะครับ แล้วก็อย่าลืมไลค์ให้กันด้วยนะครับ ยอดวิวเยอะมากแต่คนไลค์น้อยมากนะครับผม ขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่2นะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับ One, two, three, four. ลง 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 กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม